อ่ะโอเค ให้เอื้อพูดถึงห้องนี้มั้งครับ ประจำวันเราต้องทำอะไรบ้างครับ
เดินเข้ามานะคะเราต้องเปิดประตูก่อน
อ่ะ
เปิดประตูเสร็จแล้วเราก็จะเปิดแอร์เราจะต้องไอยกมันเรียกว่าอะไรอะ
อ่า เออ
คัดเอาละเอียดไป สวัสดีค่ะทุกคนเอื้อนะคะรัตรดาโคสิตานนท์ค่ะ ก็นี่บ้านเอื้อเองแล้วก็ มาบ้านเอื้อกันค่ะ
อืม
ตาดา นี่คือมุมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำบ้านนะคะ ก็จะเป็น พระไทยพระจีนอันนี้ก็เป็นมุมตู้โชว์ก็มีอ่ะอันนี้รูปตอนนี้ตอนเอื้ออยู่ป สองไงไปงานภาษาอังกฤษคุณพ่อคุณแม่นี่เจ้แล้วก็หนูค่ะแล้วอยู่ปสอง
อืม อืม คือเอื้อมีพี่สาวด้วยใช่ไหมฮะ
มีพี่สาวคนหนึ่งค่ะ
อืมแล้ววันนี้คนที่ดูคลิปนี้จะได้เจออะไรบ้างครับเอื้อเอื้อจะพาไปดูอะไรบ้าง
เจอ เจอห้องอ่านหนังสือแล้วกัน แล้วก็อ่ะไปดูห้องนอนก็ได้มีตุ๊กตาเต็มไปหมดเลย แล้วก็อ่ะห้องแต่งตัวก็ได้ได้หมดเลย
อืม
แล้วก็เจอบันไดเพราะว่าเนี่ยเจอบันไดแล้วเจอบันได
อ่ะเจอบันไดอ่ะ <laughs> เจอบันไดนี่เราก็บอกกันด้วยใช่ไหมโอ้ยอันนี้มีถ้วยเต็มเลยครับอันนี้คือของใคร
ของเอื้อ
อ่าอ่ะให้เอื้อ
ก็
present เพื่อนๆหน่อย
ก็ข้างหน้าตรงนี้เก้าช่องหรรษาเป็นตู้ใส่หนังสือที่ได้อ่านบ้างไม่ได้อ่านบ้าง
อืม
ตรงนี้ก็จะเป็นถ้วยส่วนใหญ่เป็นว่ายน้ำค่ะ
อืมท้าความให้เพื่อนๆฟังหน่อยว่าตัวเอง ชอบทำกิจกรรมว่ายน้ำอะไรยังไงเคยแข่งอะไรยังไงบ้าง
ก็คือเอื้อว่ายน้ำตั้งแต่แบบอยู่ป หนึ่งแล้วขึ้นป หนึ่งแล้วก็แบบยันป หก เอื้อว่ายเป็นเวลาหกปี แล้วก็แบบไปแข่งเต็มไปหมดเลย blah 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 แล้วก็เหมือนเอื้อหยุดไปตอนขึ้นมัธยมเพราะว่าก็ด้วยเรื่องการเรียนด้วย
อืม อืม
แล้วพอเอื้อไปแลกเปลี่ยนที่อเมริกาเอื้อก็ตอน Winter Sport เอื้อก็เหมือนว่ายน้ำอีกรอบนึงเอื้อก็ได้แบบไปแข่ง state
อืม
อันนี้เป็นภาษาไทยเหมือนสอบแข่งขันภาษาไทยได้
อืม
อันนี้คือได้เพราะว่า o-net เลขร้อยเต็ม
อืม
ก็อันนี้เป็นถ้วยเชียร์ลีดเดอร์แต่ว่าอันนี้ตั้งแต่อนุบาลสามแล้ว
อืม แสดงว่าคือนอกจากกีฬาว่ายน้ำแล้วเอื้อก็เก่งเลขด้วยเหรออืม
ตอนแรกเอื้อกะจะเรียนสายวิทย์อยู่แล้วคือแบบเอื้อทางสายวิทย์ได้แต่พอตอนประมาณมสามเทอมสองอ่ะเอื้อรู้สึกว่าแบบคือเราอ่ะเรียนได้ถ้าเกิดเราจะอยู่กับมันเป็นเวลาสามปีในสายแล้วถ้าเกิดปรากฏว่าเราติดคณะที่มันต้องใช้วิทย์ขึ้นมาแล้วถ้าเกิดเราอยู่กับมันแต่เราไม่มีความสุขอ่ะเราจะอยู่ไปทำไม
อืม อืม
เอื้อก็รู้อยู่แล้วว่าเอื้อเป็นคนชอบภาษาสุดท้ายเอื้อก็เลยแบบเลือกศิลป์ภาษาประมาณนี้
อืม
อ๋ออันนี้อันนี้รูปเอื้อเองเอื้อว่าตอนอยู่ปหนึ่งเหมือนกันแล้วก็ได้ไปโชว์ที่ญี่ปุ่น
เพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่า เพราะว่า
เราไปถือโชว์เขาเอง
ไม่คือตอนนั้นหนูอยู่ปหนึ่งอย่างพี่หนูไม่รู้อะไรแต่ตัวหนูอะไม่ได้ไป
คือคือ อ๋อ
ไปแค่รู้
เฮ้ยสวยนะใช้สีชอล์กป่ะครับสีชอล์กป่ะ
เป็นสีชอล์กแล้วก็ตัดเส้นด้วยดินสอ อี อี มั้งหนูจำไม่ได้แล้วข้างหลังก็จะเป็นสีน้ำแล้วไอ้ตรงจุดๆก็คือเอาพู่กันมาแล้วก็เคาะเป็นข้อนิ้วมันจะเหมือนแบบเป็นดาวอะไรประมาณนี้
อื ม มีทางหัวทางศิลปะด้วยเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้เดี๋ยวเราไปไหนกันต่อ
ไปห้องอ่านหนังสือข้างบนค่ะนี่ก็คือ
อืม
ห้องอ่านหนังสือครับอันมีของพี่ด้วยค่ะ แต่ว่าตอนนี้เจอยู่หอ
อืม
เจต้องเข้าหอ ก็เลยแบบ
พี่พี่พี่สาวนี่คือเรียนจบยัง
อยู่ปีหนึ่งแล้วค่ะ
อ๋อเรียนปีหนึ่ง
อยู่หมอรังสิต
อ๋อไล่ๆกันเหมือนกันนี่ใช่ไหม
จริงๆ หนูหนูว่าเกิดเกิดหลังเขาสิบแปดเดือนค่ะ
อ๋อ
ใช่ก็คือประมาณปีครึ่ง
อืม นี่ไง นี่คือป้ายชื่อพี่สาว
ใช่ค่ะตอนรับน้อง
เราเอาพี่สาวไปออกรายการด้วยนะครับ นี่
ได้ค่ะได้
นี่คือพี่สาวของเอื้อ
อันนี้คือตอนเจ๊อยู่ม ห้า ต้องถ่ายรูปเพื่อแบบส่ง เอ เอฟ เอส ว่าจะทำ port
พี่สาวก็เป็นเด็กแลกเปลี่ยนด้วย
ใช่ค่ะ เป็นเอ
ไป
เอฟ เอส เมกาเหมือนกัน แต่ว่าก่อนหนูสองปี
อืม
นี่หนูกับพี่สาวตอนเด็กๆ เชื่อแล้วมันหน้าเหมือนผู้ชาย
อืม นี่ตอนเด็กๆ
หน้าแบบ
อืม ลักษณะคือเอื้อก็จะมีความเป็นแบบเด็กอินเตอร์เหมือนกันนะ เพราะว่าไปแลกเปลี่ยนมาป่ะครับ
อืมคือเอา
หรือว่าไลฟ์สไตล์เป็นสไตล์อย่างนี้แล้ว
จริงๆ หนูหนูแบบ โอเคขอเกริ่นก่อนนะคะกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วตอนเอื้ออยู่ป
อืม
สาม เอื้อเข้า
อืม
YouTube แล้วก็เจอ
อืม
เอ็ม วี เพลงหนึ่งมันคือเพลง Baby ของ Justin Bieber
อืม
หลังจากนั้นเอื้อก็แบบ <gasps> เขาหล่อจังเลยแล้วเอื้อก็เลยตามเขาแล้วเหมือนก็แบบเราซึมซับความแบบเป็น culture ของยุโรปมาเรื่อยๆ เพราะว่าแบบเราอินกับเขาก็เลยได้อะไรหลาย
อืม
ๆ อย่าง ก็ก็เหมือนเหมือนหนูเคยบอกแล้วว่าหนูสายฝอนี้นะพอมี One Direction หนูก็แบบบ้าคลั่งมากก็
อืม
ก็นั่นแหละค่ะ ก็อินเตอร์ก็ได้
อ่ะโอเค ให้เอื้อพูดถึงห้องนี้มั้งครับ ประจำวันเราต้องทำอะไรบ้างครับ
เดินเข้ามานะคะ ต้องเปิดประตูก่อน
อ่ะโอเค
เปิดประตูเสร็จแล้วเราก็จะเปิดแอร์ เราจะต้องไอยกมันเรียกว่าอะไรอะ
อ่า เออ
คัดเอาละเอียดไปก็นี่จะเป็นโต๊ะของเอื้อนะคะทุกคน
อันนี้ อ๋ออันนี้โต๊ะของเอื้ออ่ะของเอื้อมีอะไรบ้างโอ้โหจดอะไรไว้เต็มหมดเลยนะเนี่ย
โอ้อันนี้คือเยอะมาก เริ่มที่ไหนดี อ่ะตรงนี้กัน
อืม
นี่คือเป็นโน้ตเยอรมันทำเอาไว้ก่อนไปอเมริกา นี่ก็สูตรตั้งแต่มหนึ่งก็ไม่รู้ว่าทำไมยังติดอยู่เหมือนกัน อันนี้คือเป็น teacher คนเยอรมันแล้วนี้จริงๆมันเหมือนเป็นการ์ดในกล่องช็อกโกแลตประมาณนี้
ครับ
อันนี้ก็วิธีหน้าไรสิว เพราะว่าเอื้อเป็นคนที่แบบมีสิวอะไรทุกคนมันต้องมีสิวแหละเออน่ะ
อืม อืมหลักๆที่เราพิสูจน์แล้ว
ต้องนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ ซึ่งทำได้ไหมทำไม่ได้ค่ะ
อืม
คนนี้ตารางพวกแบบสมัคร TCAS เอ่อ
อ่ะเรามาดูฝั่งนี้บ้างโอ้ฝั่งนี้มีป้ายสตาร์เพียบเลยก่อน
เป็นกิจกรรมของโรงเรียนค่ะ
นี่ก็จะเป็นรูปตอนสมัยอยู่ที่แลกเปลี่ยน
อเมริกาใช่ค่ะ อันนี้ก็แก๊งว่ายน้ำ อันนี้คือเป็นเหมือนแสงอาทิตย์ขึ้นจากขอบฟ้าครั้งสุดท้ายก่อนหนูจากอเมริกามา
อืม
ก็ข้างบนนะคะ ที่เห็นเป็นกล่องๆหนังสือหมดเลยค่ะ
อืม
แค่นั้นแหละค่ะ
<laughs> แล้วตอนนี้มีคนมาทักบ้างไหมครับ
ก็ตั้งแต่วันแรกที่โพสต์ community ของ YouTube อะมีคนมาทักตั้งแต่วันแรกเลยหนูก็แบบโอ้ว้าวคือแบบเขามาทักว่า
อืม อืม
พี่คะพี่จะเข้าอักษรใช่ไหมคะพี่ใช้หนังสืออะไรบ้างอ่านยังไง
อืม
อะไรประมาณนี้ก็
อืม
ต่อไปก็มีก็มีมาเรื่อยๆอะค่ะ
อืม แล้วแล้วแล้วก็มีคนบอกว่าหน้าตาเหมือนใครนะ Point of View ใช่ไหมที่เป็นยูทูบเบอร์
จริงหรือเปล่าคะทุกคน
อ่ะทีมงานเราเอา Point of View มา
เออนะ
เหมือนไหมเออคล้ายๆนะอาจจะสไตล์มั้งใส่แว่นเหมือนกันแบบผมไว้ผมคล้ายๆกัน
ใส่แว่นผมหน้ามาเออใช่ใช่ใช่
อืมพูดเก่งเหมือนกันอืมแล้วก็เรียนที่เดียวกันแล้วก็จะเข้าอักษรเหมือนกัน
ใช่พี่ <laughs> คือพี่เขาเป็นรุ่นพี่ที่โรงเรียนหนูด้วยเขาแบบสาธิตจุฬา
อืม
แล้วพี่เขาก็จบอักษรเอกไทยเอกวรรณคดีสักอย่างหนึ่งซึ่งหนูก็อยากเข้าอักษรเหมือนกันแบบ
อืม
พรหมลิขิตหรือเปล่าไม่รู้พูดไปก่อน
อืม โอเค action
ชาดาสวัสดีค่ะทุกท่าน
นี่เรา
<laughs> ไม่ใช่ point of view พบกับ point of เอื้อนะไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
เรามาเข้าช่วงสาระบ้าง
ใช่ละ
อืม
ก่อนอื่นเลยคือเอื้อเรียนศิลป์เยอเนาะก็จะใช้เป็น pat เจ็ดจุดสอง หนังสือเยอ
อืม
อันนี้ไปยืมที่เกอเต้มา ก็เหมือนแบบจะสอบวัดระดับ บี หนึ่ง
ตอนนี้เตรียมตัวอะไรอยู่บ้างครับเอื้อ
ก็เตรียมเยอะค่ะเพราะว่าคือเอื้อก็อยากยื่น port เพราะว่าถ้าเกิดเรามีโอกาสแล้วก็เหมือนแบบจะคว้าโอกาสไปให้ได้ทุกรอบแล้วแบบรอบแรกอะจริงเอื้อผ่าน
อืม
qualify แล้วเอื้อก็เหมือนแบบพยายามจะหาแบบ มันเรียกว่าอะไรอะหาสิ่งของที่เอาเข้าไปใน port อะไรประมาณนี้ก็เลยแบบเดี๋ยวจะไปสอบ บี หนึ่ง แล้วก็มีสอบ เอ สอง ไปแล้วต้องไปสอบ ซี ยู เทป ก็เล่มนี้เขาเรียกว่าคูลี่เนาะอยู่นี้อยู่นี้นี่คูลี่ก็มันเป็นหนังสือจากแบบศูนย์สถาบันภาษาของแบบจุฬาเองก็ถ้าเกิดใครจะไปสอบก็แนะนำเล่มนี้จริงมันมีเล่มน้องมันด้วยนะแต่นี่คือเล่มสองของมันแต่ยังไม่ได้แตะอันนี้แตะแค่เล่มแรกข้างหลังมี
อืม อืม
ซีดีเอาไว้ให้ฟังด้วยแล้วก็ภาษาไทยเหมือนเป็นติว o-net กับเก้าวิชาคือแบบก็เรียนในที่โรงเรียนเลยแบบไม่ต้องแบบไปเรียนข้างนอกอะไรอย่างนี้ก็คืออันนี้ก็เป็นเก้าวิชาที่โรงเรียนปริ้นมาให้ทำนะคะ
อืม อืม
ส่วนสังคมก็คือยังไม่ได้แตะ <laughs> เพราะว่าเอื้อกลัวลืมถ้าเกิดอ่านตั้งแต่ต้นแล้วแบบมาสอบก็แบบถึงเวลาอันเหมาะสมเหมาะควรแล้วก็เดี๋ยวค่อยเริ่มอ่านสังคมค่ะ
อืม อืมเส้นทาง สำหรับอักษรจุฬา คือเอื้อรู้ตัวมาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
เอื้อรู้ตัวว่าเออเคยจะเอาศิลปภาษาตั้งแต่แบบตอนเลือกสายแล้วก็ตอนนั้นเอื้ออยู่อเมริกาอยู่ในแต่ไหนบ้างเอื้อก็เลยแบบมีเวลานั่งทบทวนตัวเองว่าตกลงแล้วอะอยากเข้าอะไรตอนนั้นเอื้อแบบชั่งใจระหว่างรัฐศาสตร์กับอักษรแต่พอเอื้อไปดูเหมือนแบบ
อืม
curriculum ของอักษรกับรัฐศาสตร์เทียบกันเอื้อรู้สึกชอบอักษรมากกว่าเพราะมันแบบได้ทั้งภาษาได้ทั้ง culture เรียนความเป็นมนุษย์อารยธรรมของแต่ละอย่างคือเหมือนเป็นวิชาพวกแบบบังคับอะก็ต้องเรียนด้วยแล้วสมมติว่าเอื้อเอื้อเข้าอักษรได้ใช่ไหมแล้วเอื้อเลือกเอกเยอคือเอกเยอในอักษรจุฬามันจะเป็นแบบวิชาเอกโทเอื้อก็จะมีโอกาสไปเลือกแบบวิชาโทได้ซึ่งโทเอื้อก็จะสามารถเลือกรัฐศาสตร์ได้หรือว่าเอื้อสามารถแบบไปเลือกโทภาษาอีกภาษาหนึ่งได้เอื้อก็เลยคิดว่าแบบเออเอาอักษรดีกว่าอะไรอย่างนี้ค่ะ
อืม อื ม หลังจากที่เราดูห้องอ่านหนังสือเรียบร้อยแล้ว
เรากำลังจะขึ้นชั้นที่สามเป็นชั้นของหนูกับเจก็คือจะเป็นห้องนอนกับห้อง
อืม
แต่งตัวอะไร
เอื้อใส่เสื้อนี่คือเป็นเสื้ออะไรครับเนี่ยมี
เสื้อฟุตบอลค่ะ
มีนามสกุลด้วยใช่ไหม
ที่เอื้อเล่นตอนอยู่อเมริกา
นี่เตะบอลด้วยเหรอเนี่ย
ก็ เตะเตะเตะ
จริงป่ะเห็นเห็นเห็นบอกว่าเขาชอบทีมลิเวอร์พูลด้วย
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
ไปไปเชียร์ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
คือหนูอ่ะก็ค่อนข้างสนิทกับพ่อเพราะพ่อดูฟุตบอลน่ะก็เลยแบบอยากดูด้วยแล้วอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดไม่ดูอ่ะมันก็จะไม่มีอะไรทำตอนนั้นแบบเด็กประถมมากๆคือ
อืม อืม
ใจก็อยากดูการ์ตูนแต่พ่อจะดูฟุตบอลก็เลยต้องดูฟุตบอลกับพ่อแล้วพอรู้ว่าพ่อเชียร์ลิเวอร์พูลก็เลยแบบอ่ะเชียร์ด้วยเชียร์ด้วยแล้วก็เชียร์มาด้วยๆตั้งแต่เรื่อยมา
อ๋อ อ๋อแล้วชอบชอบนักเตะคนไหนครับที่จำได้
ฟันไดค่ะ
อืมโอเคไปอันนี้คือเราอยู่ที่
ห้องแต่งตัวค่ะ
อืม
อุ้ยลืมปิดไฟ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตั้งแต่เช้า
เดี๋ยวให้ทีมงานตัดภาพตอนเอื้อตกใจเรื่องตอนลืมปิดไฟทีนึงตกใจหนักมากเหมือนเจอตัวอะไรสักอย่างนะฮะ
ไม่ก็แบบลืมปิดไฟตั้งแต่เช้านี่มันเป็นตู้พี่สาวซึ่งเราจะไม่เปิด
อืม อืม
นี่ก็จะเป็นตู้เอื้อ
สไตล์การแต่งตัวยกตัวอย่างให้ชุดหนึ่งแล้วกันนะฮะ
มันจะมีแบบชุดอยู่บ้าน ซึ่งเป็นชุดอยู่บ้านที่สามารถออกนอกบ้านได้กับชุดสวยชุดสวยคือเวลาออกไปแบบข้างนอกแบบข้างนอกจริงๆเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อ่า อ่าชุดสวย
ชุดสวยถ้าเกิดเป็นห้างก็ชอบเสื้อตัวนี้
อืม
แล้วก็ ขาสั้นจีน
แล้วนี่คืออยู่เมืองไทยได้ใส่มั้งไหมเสื้อตัวนี้
ใส่สองรอบไปไปห้างแอร์เย็นจัดทั้งสองรอบแต่ว่า
อืม
ใส่ออกไปข้างนอกไม่รอดลมแดดแน่นอนหนูบอกเลย
อืม อืม
ห้องนอน ก็เตียงเอื้อเตียงพี่
อืม อืม
ตุ๊กตา
อืม มีตุ๊กตาเพียบเลย
แล้วก็นั้นเป็นกรอบรูปว่ายน้ำนี่ก็คือสถิติที่ทำลายได้ที่โรงเรียนไปทำลายสถิติเขาเลยสถิติอันเนี้ยตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด
อืม
อันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด
สิบปีนะฮะ
อันนี้คือเป็นท่าเดียวค่ะท่าเดียว
อ๋อเดียว
ก็คือท่าทีมอะว่ายผลัดที่ไปแข่งที่ state กับเพื่อนอะเลข ศูนย์จุดศูนย์สอง ทำลายสถิติเดิมที่โรงเรียนแล้วมันก็แบบน่าเสียดายจริงๆค่ะทุกคน
อืมสถิตินี้ยังอยู่ทุกวันนี้ป่ะ
ใช่ค่ะก็อยู่ที่บอร์ดที่อเมริกาค่ะแต่จริงเอากลับมาได้
โรงเรียนอะไรโรงเรียนอะไรบอกเพื่อนหน่อย
Roanoke Rapids High School ค่ะ
อันนี้คือเด็กไทยที่ไปทำลายสถิติไว้นะฮะทำเวลาไว้ที่เท่าไหร่
อันนี้ฟรีสองร้อยหลาหนูทำลายเขาไปสองสิบ สองสิบแปดมั้งสถิติของเขาคือสองยี่สิบส่วนอันนี้
อืม สองวินาทีเองเหรอ
พี่ใช้คำว่าเองเหรอคือแบบน้อยกว่าเขาสองวิแต่แบบสำว่ายน้ำสองวิมันแบบ
อ๋อ
impact มหาปลัยการมาก
อืม โอเค ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงท้ายคลิปของเราแล้วให้เอื้อฟังหน่อยว่าถ้าได้เลือกเอื้อเนี่ยยังจะมาเจออะไรในในความเป็นเอื้ออีกครับ
ก็ถ้าเกิดเลือกเอื้อให้ได้เป็นหนึ่งในสี่กัปตันนะคะก็จะเจอเอื้อค่ะเราเล่นเราเล่นเราเล่นเอื้อก็จะแบบมีพวกหนังสือทริคเทคนิคการแบบอ่านหนังสือบลาบลาเพราะว่าเอื้อเป็นคนที่แบบคนชอบอ่านหนังสือมากกว่าแบบชอบไปเรียนอะไรอย่างนี้ขี้เกียจออกจากบ้านแล้วก็เรื่องหัวข้อเรื่องแลกเปลี่ยนคือเอื้อรู้สึกว่าหลายคนอาจจะคิดว่าแลกเปลี่ยนไม่เกี่ยวข้องกับแบบระบบของที่ไทยเนาะแต่เอื้อรู้สึกว่าการที่เราไปแลกเปลี่ยนหนึ่งปีเราเหมือนแบบเราหายจากเมืองไทยไปหนึ่งปีเอื้อคิดว่าเอื้อสามารถแบบให้ข้อมูลให้คำปรึกษากับแบบหลายๆคนในเรื่องทางด้านแบบการไปแลกเปลี่ยนแล้วกลับมาได้เพราะปัจจุบันน่ะการไปแลกเปลี่ยนก็เป็นค่อนข้างที่บูมมากเนาะมันไม่ได้มีแค่แบบหนึ่งโครงการสองโครงการมีแบบแบบเยอะมากค่ะ
อืม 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 โอเค นั่นก็เป็นทั้งหมดในคลิปนี้ฮะ ก็หวังว่าจะได้เจอเอื้ออีกในโอกาสต่อๆไป ครับผม สวัสดีครับ
ใช่ค่ะ บ๊ายบาย